สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับนานาครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ สุขุสุคนครับ มื้อนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งต้นบักนาวต้นอยู่หลังบ้านของผมเนาะพี่น้องเนาะ หมากดกดกครับน้ำหลายๆต้นนี้เนาะครับเนาะ พี่พี่น้อง เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งรอบต้นเนาะครับพี่น้องนี่เลยเนาะครับหมากดกครับ น้ำหลายครับพี่น้องแต่ว่าสายพันธุ์ใดผมจำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะครับที่ผมกำลังอ่าทำพันธุ์อยู่เอาเป็นเฮ็ดเอ่อเอามาขยายเอาพันธุ์อยู่เนาะครับพี่น้องเอาไว้ถ้าปลูกเนาะครับไว้ถ้ากินในครัวเรือนเนาะครับเนาะหรือว่าเอาไปปลูกเป็นสร้างเป็นรายได้เสริมเนาะครับผู้ใดมีแปลงดิน ที่ว่าว่างพอได้ปลูกได้เนาะครับหรือว่าปลูกไว้นำข้างบ้านพี่น้องหลังบ้านหน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งหมากดกดกพี่น้องอยู่เทิงๆนำเด้ ดกเบิดพี่น้องนี่เพิ่นจะเหลียวเห็นบ่บุ ผมก็เก็บไปกินหลายแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าผมบ่ขายหมากเด้อครับเด้อเพราะว่าผมมีต้นเดียวเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาพามาเบิ่งก่อนพี่น้อง ดกครับดกดกดกผมเก็บไปกินหลายแล้วเก็บออกไปหลายแล้วครับมันก็เริ่มบางๆแหน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าดกพี่น้อง มันเทิงๆพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งรอบๆต้นเนาะครับเนาะซึ่งนี่ผมเก็บไปแล้วนะครับเก็บไปกินหลายแล้วพี่น้อง นี่เนาะครับ หมากดกครับ อ้อมต้นเลยพี่น้อง น้ำหลายพร้อมเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งแม่นมีแต่แนวเดียวพี่น้องเอ้ย บักนาวครับ นี่นะครับ คุณพี่น้องอยู่เทิงๆเต็มเลยเนาะครับเนาะ บัดนี้ผมมาพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบักนาวแล้ว อยู่ทางพู้นก็เต็มครับเต็มไปเบิดเลยพี่น้อง พู้นอ้อมไปเทิงหลังคาเดี๋ยว พาไปเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง เทิงหลังคาก็เต็มพี่น้องเอ้ย หลังคาอ่าหลังบ้านผมเนาะครับ อันดกดีครับมะน้ำหลายเนาะครับ หน่วยใหญ่เนาะครับ แล้วผู้ใดอยากอ่าซื้อ พันธุ์บักนาวพันธุ์นี้ไปปลูกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอยากอ่า ซื้อช่วยผมเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะผมอ่ามีรายได้ได้รายได้มีรายได้เสริมเนาะพี่น้อง พอได้มา อ่า ใช้จ่ายในครัวเรือนหรือว่า จ่ายค่าน้ำค่าไฟเนาะพี่น้องผมชำไว้พี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้นเนาะครับ นี่ผมชำไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะผมชำไว้บ่ทันหลายเดี๋ยวนี้ผมชำไว้ ผมก็แบ่งขายไปแหน่แล้วเนาะครับ นี่ผมชำผมสิชำไว้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะประมาณสิบห้ามื้อครับออกรากเนาะพี่น้อง ประมาณสิบห้ามื้อถ้าผมจำบ่ผิดเนาะเพราะผมก็เบิ่งสูตรเพิ่นมาคือกัน ประมาณสิบห้า สิบห้ามื้อพี่น้อง ออกรากแล้วก็ติดรากเนาะพี่น้องแล้วเราก็ อ่าสามารถเอาลงดินได้เนาะ ถ้ามันออกรากแล้วเราก็สามารถเอาลงดินได้พี่น้อง แต่ว่าจะให้ดีครับ ก็ลงดินได้เลยครับ เป็นหมากพร้อมแล้วผมแบ่งไปแล้วสองต้นพี่น้อง ผมแบ่งไปหลายต้นแล้วล่ะแต่ว่าล่าสุดเหลืออยู่สองต้นผมก็แบ่งไปแล้ว วันนี้ผมสิ อั่น เปิดราคาเนาะพี่น้องต้นละห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ ผมสิชำไว้จั่งซี้ผมบ่ได้ตอนเด้พี่น้องนี่ผมเอามาเสียบเสียบชำไว้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ มันจะมีวิธีอยู่ แบบนี้กับอีกแบบหนึ่งเนาะครับ ประมาณนี้เนาะพี่น้องต้นละห้าสิบบาทเนาะครับต้องให้รอให้ติดติดรากก่อนเนาะพี่น้องเด้อแล้วก็จั่ง อ่า ติดต่อมาเนาะพี่น้องคอมเมนต์มาติดต่อมาเนาะครับทางคอมเมนต์หรือว่าเผื่อผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะ อยู่ใกล้เคียงเนาะครับ คันอยู่ไกลก็ ออกค่าส่งเอาเองเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไกลก็ออกค่าส่งเอาเองครับเดี๋ยวผม อ่า แพ็กส่งไปให้เนาะครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายง่ายครับเฮ็ดจั่งซี้ล่ะผู้ใดมีต้นบักนาวก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง กับอีกแบบหนึ่ง กับอีกแบบหนึ่งพี่น้องเพิ่นสิตอน ตอนอยู่นี่ แล้วก็ห่อไว้ ห่อไว้พี่น้องถ้าแบบนั้นเพิ่นสิงามไว อย่างตอนนี้ตอนนี้ปั๊บ อั่นเพิ่นเอาหยังห่อไว้เนาะพี่น้องเนาะห่อไว้แล้วก็ จั่งซี้เพิ่นก็ได้ลูกไปนำเลย เพราะว่าเพิ่นสิงามไวถ้าเฮ็ดแบบวิธีของผมก็ ก็ใหญ่ไวคือกันครับแบบนั้นก็ใหญ่ไวคือกัน แบบนั้นผมจะตัดเอาจั่งซี้ไปเสียบเนาะครับเนาะไปเสียบแล้วก็หาแนวครอบไว้เนาะพี่น้องตัดประมาณนี้สิบถึงสิบห้าเซนเนาะพี่น้อง สิบเซนถึงสิบห้าเซนผมก็ตัดไว้ประมาณนี้ ใหญ่ไวครับมันก็ใหญ่ไวคือกัน ถ้าผู้ใดอยากซื้อช่วยผมพี่น้องสนอกสนใจเนาะพี่น้องก็ เอ่อติดต่อมาเนาะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้พี่น้อง